สิ่งที่คนเข้าใจผิดเกี่ยวกับการบนบานนะคะ จริงๆเนี่ยการบนบาน ในมุมมองของพี่มิ้นนะคะ คือทำไปเลย แต่ต้องแก้แค่นั้นเอง ต้องรักษาสัจจะ หลายๆคนเนี่ยขอแบบไปเรื่อยเลยนะคะ โดยที่เหมือนกับไม่มั่นใจที่ใดที่หนึ่ง จนทำให้ลืมแก้บนบางที่นะคะ แต่คำว่าบนบานน่ะมันอาจจะดูแบบ ยังไงอะ ดูเศร้าหมองเนาะ ดูเศร้าหมอง ดูแบบว่าไม่สบายใจ ทำให้เราไม่สบายใจ แต่จริงๆแล้วเนี่ยเราตั้งจิตเจตนาจากการที่ต่อรองอะนะคะ เป็นการลองขอความช่วยเหลือและอธิษฐานจิตว่าถ้าได้นะคะ หนูมีความตั้งใจมีเจตนาอยากจะตอบแทนนะคะ หนูอยากจะถวายดอกไม้จังเลยเนี่ยนะคะ มันคือพลิกแค่นิดเดียวเองนะคะ เพราะการบนบานเนี่ยจริงๆแล้วทำให้เราไม่ติดหนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ เราจะชอบเนี่ยมันจะมีบทเนาะว่าต่อไปจะไม่ติดหนี้สินบนจะขอพรเพียงอย่างเดียว ขอพรเพียงอย่างเดียวนะคะ พ่อแม่เรายังติดหนี้เลยนะคะ ทั้งๆที่เราไม่ได้ขอที่จะมาเกิด แต่เรามาเกิดเป็นลูกพ่อแม่นะคะ ติดตั้งแต่น้ำนมแม่หรืออะไรแล้วนะคะ ทุกอย่างมันเป็นหนี้หมดนะคะ หนี้ศักดิ์สิทธิ์ หนี้แห่งการเวียนว่ายตายเกิดก็จะต้องกลับมาดูแลกัน บางทีแล้วชาติหน้าเราอาจจะกลับมาเป็นแม่ ของแม่เราก็ได้อย่างเงี้ยนะคะ เพื่อตอบแทนคุณท่านเพื่อเลี้ยงดูท่านนะคะ ดังนั้นเทวดาก็เช่นเดียวกัน เวลาเราขอท่านท่านเอาอะไรมาทำนะคะ เราขอพรท่านท่านนำบุญญาฤทธิ์ของท่านมาเสกมาดลบันดาลนะคะไม่ใช่คือเขาเรียกว่าอะไรนะ มาท่านใช้บุญญาฤทธิ์ของท่านในการอธิษฐานจิตว่าขอให้ไอ้เจ้านี่มันได้ผลนะคะข้าเนี่ยถ้าเกิดไอ้เจ้าเนี่ยมันได้ผลเนี่ยข้าจะมีความสุขมันเป็นลูกเป็นหลานข้ามาอย่างเงี้ยนะคะท่านใช้บุญญาฤทธิ์นะคะ ถามว่าเราติดหนี้ไหมนะคะ เงินของเทวดาก็คือบุญนั่นเองนะคะ เราติดหนี้เทวดานะ ดังนั้นนะบนบานไปเลยนะคะ แต่ต้องแก้ให้ถูก แต่ต้องแก้นะคะ ต้องมีสัจจะเท่านั้นเองนะคะ ดังนั้นพี่มิ้นยังแนะนำอยู่เนาะว่านะคะ การบนบานแล้วเหมือนกับมีเครื่องบอกไปเลยว่าถ้าสำเร็จนะคะ หนูจะทำบุญอย่างนั้นอย่างนี้บุญนะสำคัญมากๆเนาะ บุญต้องทำให้เทวดากลับคืนด้วยนะคะแล้วก็หรือว่านะคะ การมาร่วมสร้างเหตุปัจจัยอย่างที่นะคะ เรามาเจอกันแบบนี้นะคะ พี่มิ้นนะคะ ให้บูชาเครื่องรางของท่านอยู่นะคะ จึงแนะนำเนาะว่าใครก็ตามที่ขอพรนะคะ ของที่นี่ได้นะคะและหลายๆคนขอสำเร็จด้วยทั้งๆที่แบบไม่ได้เคยมากราบมาไหว้ท่านแต่เห็นท่านผ่านคลิปพี่มิ้นอย่างเนี้ยนะคะ ก็ขอพรท่านตั้งจิตอธิษฐานดีๆนะคะ ทำจิตให้เป็นสมาธิ แล้วถ้าหนูได้สำเร็จหนูจะกลับมาบูชาเครื่องรางของท่าน เพราะการบูชาเครื่องรางตรงเนี้ยนะคะ เงินส่วนหนึ่งเนี่ยนะคะ พี่มิ้นต้องกันไว้เลยว่าเป็นของท่านไม่ใช่ของพี่มิ้นนะคะ แล้วจากนั้นเนี่ยท่านจะดลจิตดลใจว่าไปทำอย่างนั้นไปทำอย่างนี้ และมันจะกลายเป็นทรัพย์ของท่าน 100% เลยในส่วนของท่านตรงนั้นนะคะ ดังนั้นเทวดาได้สร้างทานบารมีในเมืองมนุษย์ เทวดามีเงินในเมืองมนุษย์นะคะ เทวดาจะได้ไม่ต้องแค่ อนุโมทนาบุญในบุญที่มนุษย์ทำด้วยทรัพย์ของมนุษย์ แต่อันนี้ท่านทำด้วยทรัพย์ของท่านเอง เข้าใจไหมคะ ดังนั้นเนาะเนาะลองขอดูขออธิษฐานไปเลย เรียกว่าการอธิษฐานก็ได้ แล้วถ้าหนูสำเร็จหนูจะกลับมาบูชาหลายท่านสำเร็จนะคะ แล้วนะคะทำไมนะคะเราจะไม่เปิดโอกาสให้ตัวเองลองดูว่าขอพรท่านสำเร็จไหม ถ้าจิตเราเชื่อมโยงกับท่านจริงๆ มีพลังศรัทธาที่มั่นคงจริงๆ อยากได้อยากครอบครองนะคะ อัญมณีของท่านจริงๆ มันเกิดแรงศรัทธาที่มีอานุภาพนะคะ หลายท่านสำเร็จนะคะมีพี่มินก็เชื่อว่าทุกท่านก็ต้องสำเร็จ คนที่เชื่อมั่นจริงๆ จะต้องสำเร็จค่ะ